ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหวยปีใหม่ไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหวยปีใหม่ไทยทุกท่านวันนี้วันที่ 14 กันยายน 2565 ผมมวยหวยปีใหม่ไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยช่อง 36 ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม 2565 นะครับซึ่งจะทำการถ่ายทอดกัน ในวันอาทิตย์เวลาประมาณสักเที่ยง 15 นาทีนะครับทาง เวทีมวยอตก 3 จังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชก ของผมที่นำขึ้น YouTube นั้นผมก็ต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วนะครับผมการแข่งขัน จะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถควบคุมได้นะครับมวยผิดก็คงจะว่าผมไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นการวิเคราะห์ตามชั้นเชิงมวยตามทรงมวยโดยแท้จริงผมไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล็อกมวยยามวยกรรมการมวยที่แพ้ไม่ได้แม้แต่อย่างใดนะครับ <coughs> การที่ผมทำคลิปขึ้นช่อง YouTube ก็ได้รับการสนับสนุนจากพรรคยก77นะครับนะซึ่งสนับสนุนให้ผมวิเคราะห์มวยแบบนี้นะครับนะให้ขึ้นทางช่อง YouTube ที่สัปดาห์ละ5คลิปก็ผมก็จะขึ้นให้ วิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนช่างนี่จะ4คลิปแล้วก็ฟันธงหลังช่างช่อง7อีก1คลิปนะครับนะสำหรับฟันธงหลังช่างของช่อง7ก็สามารถที่ติดตามได้กันเช้าวันจันทร์นะครับนะก็ประมาณสัก 11 โมงเช้านะครับนะไม่เกินประมาณนี้นะครับนะประมาณสัก 11 โมงเช้าเพราะว่าใช้ข้อมูลมากครับนะก็ช่วงนี้ช่อง7ไม่ได้ไลฟ์สดในเรื่องของการชั่งน้ำหนักก็อาจจะต้องรอข้อมูลนะครับนะจะต้องรอข้อมูลที่เขาเผยแพร่ทำให้การ ฟันธงหลังชั่งก็ค่อนข้างจะเลทไปนิดนึงแต่ว่า ถ้ากด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้ก็จะได้รับข้อมูลทันทีนะครับ <coughs> ก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจครับนะที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับถ้าฟันธงหลังช่างก่อนมาชกชนะ 4-0 ก็จะได้รับโบนัสทันที1กำปั้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องยากมากครับนะที่ ใครคนใดคนหนึ่งจะชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกชนะ 4-0 นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าทำได้ก็นั้นหมายความว่าสมาชิกก็ สบายๆนะครับนะท่านผู้ติดตามก็สบายๆเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์มวยของผมทุกครั้งฟันธง หลังช่างทุกครั้งนะครับนะผมจะตั้งใจเป็นพิเศษแล้วก็อาจจะ เขาเรียกว่าคัดแล้วคัดอีกอะนะคัดแล้วคัดอีกเพื่อที่จะให้ฟันแล้วแม่นนะครับนะชนะก่อน 4-0 ก็รับผมเองก็รับโบนัสแล้วก็สมาชิกก็ลุ้นเชียร์กันง่ายด้วยนะครับนะเพราะว่าบางครั้งบางคราวในมวยมันไม่ได้ออกตัวง่ายเหมือนตามที่ มวยหูภาคนะครับนะบางครั้งบางคราวเข้าไปแล้วนี่ออกตัวลำบากแม้แต่ในเวทีบางครั้งบางคราวก็ออกตัวไม่ได้นะครับมวยคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาเล็กๆน้อยๆราคาข้ามไปข้ามมาข้ามไปบางทีมันก็ไม่สามารถที่ออกตัวได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตัวถูกนะครับผลการแข่งขันเราชนะนี่ยังไงเราก็ไม่มีเสียเปรียบอย่างแน่นอนนะครับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย เดินเข้าตู้แล้วรู้สึกว่าสู้เขาไม่ค่อยได้หรือว่าท่านเองที่ท่านที่เข้าวงการนี้มาใหม่ๆนะครับนะแล้วก็ท่านผู้สูงอายุนะครับที่ต้องการ ไปต่อสู้กับมวยหูเจ้าอื่นๆนะครับนะก็สามารถสมัครกันได้ครับนะ ผ่าน ID Line Happy Ball 2016นะครับเมื่อเป็นสมาชิกกันแล้วก็การันตีว่าจะได้รับการดูแลจากผมและก็ทีมงานอย่างดีที่สุดนะครับนะมวยหูเดือนละ 1,000 บาทนะครับนะก็ภาคศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะสัปดาห์ละ3วันผมภาคเองทุกช่องนะแล้วก็ วิเคราะห์ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกนี่ทุกช่องเลยครับนะทุกคู่ทุกช่องการันตีเลยถ้าเกิดว่าสมัครมาแล้วผมไม่ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกทุกคู่นี่ก็สามารถที่จะนำไปโพสต์ประจานที่ไหนก็ได้นะครับนะสามารถที่จะ search Google ดูได้ครับมวยหูเป็นมวยไทยไม่เคยมีประวัติเสียหายนะครับนะเพราะว่าภาคมวยในเวทีมา 8-9 ปีแล้วก็ประสบการณ์การภาคมวยก็ดูว่า ถือว่าเก๋าพอตัวแหละนะภาคมวย 8-9 ปีในเวทีนะครับก็รู้จักหมดละดูอาการมวยอะไรนี่ โดยเฉพาะการที่อ่านอนาคตมวยนี่ผมเชื่อว่าผมไม่น่าจะเป็นรองใครด้วยนะครับในขณะมวยชกนะครับ มวยหูเดือนละ 1,000 บาทครับนะมวยหูรายเสียมวยหูรายสัปดาห์นี่ก็300 บาทรายวันก็200 บาทรายเสียงเดือนละ400 บาทรายเสียง VIP ภาคด้วย AG ก็เดือนละ7ภาคด้วย 5G ก็เดือนละ700 บาทแล้วก็มวยหู VIP พวกเครื่องเข้าเวทีเดือนละ 2,000 บาทนะครับในชอบแบบไหนอย่างไรก็สมัครกันได้นะครับการันตีว่าไม่มีเป็น2รองใครแน่นอนนะครับนะไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปกลัวว่าคู่ต่อสู้ใช้แต่มวยหูราคาดีๆราคาแพงๆมวยหูชื่อดังนะครับนะถ้าคิดง่ายๆเลยถ้าผมไม่เก่งจริงผมไม่สามารถที่จะพากมวยมาได้เป็นปีที่8จะขึ้นปีที่9แล้วนะครับนะเพราะการพากมวยในเวทีค่าใช้จ่ายในแต่ละสัปดาห์นั้นสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมมีสมาชิกมวยหูนี่เป็นร้อยนะครับนะเขานำไปต่อสู้กับมวยหูชื่อดังทั้งนั้นแหละแต่ว่าแม้ว่าผมจะมวยหูชื่อไม่ดังแต่ก็ การันตีว่าเสียยากนะครับนะจะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนี่เสียยากยิ่งผมอยู่ในเวทีนี่พักยกเข้าไหนในบอกทันทีครับนะ สัปดาห์ที่ผ่านมาในบอกพักยกเข้าใน8ตัว10ตัวชนะรวดนะครับนะ 100% ไม่มีผิดเลยเพราะฉะนั้น <coughs> ชี้ตัวเล่นก่อนชกอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าได้เปรียบนะครับยิ่งชี้ตัวเล่นแม่นก็จะได้เปรียบมากขึ้นนะครับนะก็สามารถสนใจก็สมัครกันได้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วก็อย่าลืมครับนะกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็กดไลค์ให้กับผมคนทำงานจริงจังนะครับวิเคราะห์มวยของผมนี่จริงจังนะครับนะใช้เวลาวิเคราะห์1คู่นี่ใช้เวลา1ชั่วโมงขอตั้งเวลาไว้เลยครับผมจะต้องดูโน่นดูนี่ดูคลิปแล้วทำแล้วทำอีกคลิปแพ้ชนะกันแบบไหนอย่างไร โดนน็อกอะไรแบบไหนอย่างไรนี่จะใช้เวลา1ชั่วโมงแล้วก็ค่อยมาสรุปกันนะครับว่าคิดว่าใครน่าจะดีกว่านะครับนะถ้าเกิดว่าท่านใด รู้สึกว่าวิเคราะห์มวยไม่ค่อยแม่นก็เอาตามวิธีการแบบผมก็ได้นะครับภาคมวย วิเคราะห์มวยนะศึกษาชั้นเชิงมวย ทำตามคลิปตามอะไรต่างๆเนี่ยดูข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยสักเดือนสักชั่วโมงนะ1ชั่วโมงเอา1คู่นะ4ชั่วโมงมวย1ช่อง4ชั่วโมงก็ได้มา4คู่นะครับนะวิเคราะห์มวย4คู่ก็4ชั่วโมงนะก็จะทำให้จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนั้นเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียนพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด102 ปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน5ยกรับอาวุธของผู้ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับอาวุธมวยหลักในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าใช้ได้เลยนะหมัดศอกนี่ออกตลอดแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวนะครับนับประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวเร่งสู้เข้าในก็ถือว่าได้ดีมีล็อกคอตีมีขวางหน้ามียัดไส้มีดันแทงแล้วก็มีเหลี่ยมในหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเป็นมวยที่ขยันอาวุธครับนามีหมัดมีศอกออกสวนสู้สมองบริครับหัวจิตใจก็ถือว่า100%แล้วก็เคยชกที่เวทีแห่งนี้มาด้วยแล้วนะครับนะแล้วก็บรรยากาศเสียงเชียร์กองเชียร์ที่มุมนี้ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเสือบอลยูฟ่าบูมเดอะเซียนอายุ 15 ปีสูง 160 เซนติเมตรจากโคราชชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณ 5 ครั้งครับเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชก 1 ครั้งในยกที่ 4 แล้วก็ยังไม่เคยชนะใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการวุธของชกก็ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะอันนี้ท่านฟังผมวิเคราะห์มวยในท่านรู้แล้วว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยเข่าในส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไม่เป็นมวยวงนอกนะครับ อาวุธมวยหลักของทางด้านเด่นสยามนี่ก็แข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้านี่ถือออกได้ดีเลยนะหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเรื่องเหลี่ยมตัวนี่ผมดูว่าทางด้านของเด่นสยามน่าจะเหลี่ยมตัวดีกว่าเหลี่ยมตัววงนอกน่าจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับ เดินมวยนี่ก็มีอาวุธนำด้วยนะครับแต่ต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวแต่ว่าเป็นมวยที่ต้องขึ้นคอตีเข่าได้นะครับนะลูกขวางในซ้ายดันแทงนี่ดูว่าจะไม่มีเท่าไหร่ดูว่าจะเป็นรองนะเหลี่ยมในนี่ผมดูว่าจะเป็นรองทางด้านของเสือบอล ก็ ดูว่าหักล้มเททิ้งก็ถือว่าพอใช้ได้ครับนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้สมองบดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ก็อายุ 16 ปีสูง 160 เท่ากันนะมวยคู่นี้นี่ก็ปาดหัวตัวเท่าชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก 6 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับวันนี้ก็คงจะสู้กันสนุกครับสำหรับมวยทางด้านของคู่นี้นะครับนะ สำหรับมวยคู่นี้นี่ ก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีโอกาสที่ออกนำก่อนได้เพราะว่าวงนอกฝีมือมวยดีกว่านะครับนะและก็เตะซ้ายแม่นนะเป็นมวยที่เตะซ้ายแม่นส่วนทางด้านของฝ่ายแดงถ้าจะชนะได้ก็คงจะพลิกชนะในยกท้ายๆนะครับนะฝีมือวงนอกนั้นเป็นรอง มวยคู่นี้ ผม ชี้ตัวชอบก่อนชั่งนี่ผมชอบไปที่ทางด้านของเสือบอลนะครับดูว่าถ้าประกอบในได้เมื่อไหร่นี่ก็ราคาก็คงจะไหลเป็นน้ำเลยนะครับนะเพราะว่า วงในนี่ขวางหน้าเก่งกว่าส่วนทางด้านของเดนสยามวงในไม่ขวางหน้าแต่ว่าต้นๆนะครับนะถ้าชอบแดงเหมือนผมก็ใจเย็นเล่นช้าไว้ช้อนรองราคาดีๆต้นๆผมดูว่าเด่นสยามออกนำก่อนชี้ตัวชอบก่อนชั่งก็ยังชอบไปที่ทางด้านของ เสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงบินเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ดาวนภาสสต้อยแปดริ้วมวยคู่นี้ชกกันพิกัด126ปอนด์สำหรับทางด้านของบินก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี้จะสูงยาวเสาโทรเลขนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งซ้ายแม่นและขวาหน้านี่ถือออกได้ดีนะหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีมีลูกเก่งก็คือลูกเกี่ยวขาเททิ้งลูกนี้ก็ถือว่าทำได้เก่งเช่นกันเดินมวยไม่มีอาวุธนำเตะไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวช้าไปนิดนึงนะวงในก็มีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยแหละแล้วก็ดูว่าจะไม่ค่อยสู้ในเท่าไหร่บางครั้งบางคราวนี่ก็มีถอดหัวด้วยนะครับสำหรับทางด้านของบินแต่ว่าก็ยังมีหมัดมีศอกออกสวนสู้สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางนักบินก็อายุ 17 ปีสูง 175 เซนติเมตรจากจังหวัดสงขลาซ้อมอยู่ที่ ค่ายแก้วสำริดนะก็ถือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าถิ่นแหละชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก10 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก2ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง2ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่3ทั้ง2ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินดาวนภาสสต้อย8ริ้วก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวแต่ว่าดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้ยังไม่เก่งนะครับนะก็ดูว่าชกวงในก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะอาจจะชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยอาวุธมวยหลักนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าได้ดีนะหมัดศอกก็ดูว่าออกตลอดทีมได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะวุธว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันแต่ออกจะเป็นรองนิดๆนะในเรื่องของเหลี่ยมตัววงนอกนะครับ เดินมวยดุดันขยันออกอาวุธแต่ว่าไม่มีอาวุธนำครับรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวดูว่าแต่งตัวจะช้าไปนิดนึงนะแต่ก็วงในก็ไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่นะแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินวงในดีกว่านับลำฟัดรับตีกดแขนไล่แขนแล้วก็มีลูกเก่งก็คือลูกกดแขนยัดไส้นี่ผมถือว่าทำได้ดีแหละนะวงในนี่ดูว่าจะดีกว่าทางด้านของฝ่ายแดงเล็กน้อยแล้วก็ไม่หมัดไม่ศอกออกสวนสู้ครับสมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100% แต่ว่าทางด้านของดาวนภานี่ก็เคยมาชกที่เวทีแห่งนี้แล้วนะครับนะครั้งล่าสุดนี่เองนะครับนะส่วนมากนี่ก็จะชกมวย3ยก ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านดาวนภานี่ก็ส่วนมากจะชกมวย3ยกอยู่ที่ทางด้านช่อง8นะก็เชื่อว่า3ยกน่าจะสู้ได้สนุกแหละนะแต่ว่า 4-5 ปลายๆนี่ผมดูว่าอาจจะเป็นรอง มวยคู่นี้ก็ชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของบินเหลี่ยมธนวัฒน์ดูว่าฝีมือมวยวงนอกเหนือกว่ามีราคาออกนำก่อนแล้วก็มีราคาดีๆก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนเพราะว่าทางด้านของบินก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เช่นกันนะครับ ให้ทางด้านของบินเหลี่ยมธนวัฒน์ครับมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้ 55% ได้เห็นว่าทางด้านของหัวจิตหัวใจของทั้งคู่นั้นก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะครับนะโดนอัตราแรงก็มีโอกาสที่จะไปไม่ลามาไม่ไหวด้วยกันทั้งคู่นั่นเองนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเฮาดอง นองลักกุ้งเผาครับพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่มวยคู่นี้ชกกันพิกัด126ปอนด์ทางด้านของเฮาดองนี่เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวหรือว่าจะเสียเปรียบเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการวุฒิของคู่ชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยแล้วก็ทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับอาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าออกได้ดีนะหมัดศอกออกตลอดทีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่ดูว่าจะช้ากว่าเล็กน้อยแล้วก็เหลี่ยมวงนอกนี่ก็ดูว่าจะเป็นรองนิดๆด้วยเดินมวยก็มีอาวุธนำนะแต่ต่อยน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไว้ดังสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าไม่ค่อยมีขวางหน้าเท่าไหร่นะครับนะวงในบางครั้งบางคราวก็มีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยนะจะต้องขึ้นคอก่อนถึงจะตีเข่าได้หรือว่าเป็นมวยที่อาจจะต้องกอดคอไล่แขนก่อนนะจับคอแน่นๆถึงจะตีเข่าได้นะครับ <coughs> บางครั้งบางคราวนี้ก็ถ้าคู่ชกไล่แขนเก่งนี่ก็จะบีบให้ทางด้านของเฮาดองนี่ลงเอวประจำนะครับนะ ก็สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเฮาดองนี่ชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสัก20ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก4ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชก1ครั้งในยกที่4อายุ23ปีสูง172เซนติเมตรจากจังหวัดสุรินทร์ ส่วนทางด้านของคู่ชกฝ่ายน้ำเงินสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยอ่ะนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บกันวุฒิของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งซ้ายแม่นขวาหน้านี่ออกได้ดีเลยนะสองแข้งสองกาดได้ครับนะหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะวุฒิว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเป็นมวยที่ออกอาวุธแม่นมากนะครับไม่ออกมั่วนะครับนะเลือกจังหวะแล้วก็ออกแต่ละทีนี่หวังผลได้ตลอดเลยก็ ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวเด้งสู้เข่าในก็ถือทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวางหน้ามีขวางหน้าด้วยนะครับนะมีขวางหน้ามีตั้งแขนยัดซ้ายนี่ก็ถือว่าทำได้ดีครับมีเหลี่ยมในหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้เก่งเด้งเข่าในโต้สู้ได้ตลอดเลยแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้สมองบดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสุภชัยเล็กนี่ก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก10 ครั้งชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง5 ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีกรุง1 ครั้งแต่ว่าแพ้น็อกนี่ตั้งแต่สมัยเข้าเวทีเมืองกรุงใหม่ๆตั้งแต่ ปี 60 ประมาณนี้นะครับนะเป็นนักมวยจากจังหวัดชัยภูมิเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็126 127 ปอนด์นี่แหละครับ มวยคู่นี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีกันในช่วงแรกนะแต่ถ้าเกิดว่าสู้กันไปสู้กันมาวัดกันไปกันมาในผมดูว่าสมองมวยฝีมือมวยของทางด้านสุภชัยเล็กนั้นดีกว่าเพราะว่าจังหวะก่อนอาวุธไวกว่าแล้วก็อาวุธแม่นและคมกว่าสถิติการชนะน็อกก็ประมาณสัก 50% เพราะฉะนั้นเข้าสุภชัยเล็กก่อนมีโอกาสที่จะกินเต็มได้ก่อนนะครับนะชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของสุภชัยเล็กแหน่งทรัพย์ใหญ่ให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ 60% นะครับ <coughs> คู่ที่ 4 ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการ ประจำวันอาทิตย์นะครับนะก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของลูกขวัญสจว8 บีพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินศักดิ์เล็กโกโก้แลนด์เชียงรายนะครับนักมวยคู่นี้ก็ชกกันที่ทางด้านลูกขวัญต่อน้ำหนักให้1 ปอนด์ก็คือ121ส่วนทางด้านของศักดิ์เล็กก็ต่อชกพิกัด122 ปอนด์นะครับนะสำหรับทางด้านของลูกขวัญก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวทรงมวยฝีมือบู๊บุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บกันอาวุธของผู้ชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยอาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีนะหมัดศอกก็ดูออกตลอดแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกเนื่องจากอาวุธว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็มีอาวุธนำนะเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้แล้วคอตีเหนียวขวาในซ้ายดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงเล็กแหละแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายมากๆครับนาสีได้ ในยะปฏิตัวครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100% แต่ว่า ห่างหายจากเวทีมวยมานานนะเพิ่งจะมาเคลื่อนไหวไป1ครั้งก็ถือว่าชนะคะแนนไปขาดลอยนะครับนะก็ปลายๆก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านลูกขวัญสจว8ริ้วปัจจุบันอายุ 20 ปีจากบึงกาฬนะก็เคยเป็นแชมป์ไทยประกันที่เวทีลุมพินีนะแล้วก็ปี 65นี่ก็ชกเพียงครั้งเดียววันนั้นก็ชนะคะแนนบินลาเดนที่เวทีแห่งนี้นะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดประมาณสัก 40 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงประมาณ 12 ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่ 3-4 มากที่สุดอาวุธมวยที่ทางด้านของลูกขวัญชนะน็อกคู่ชกส่วนมากก็จะเป็นหมัดเป็นศอกนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 4 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 4 มากที่สุดนะครับ ส่วนทางด้านของผู้ชกศักดิ์เล็กโกโก้แลนด์เชียงรายก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างหรือว่าจะเป็นรองทรงมวยก็ประเภทฝีมือบู๊บุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นมวยที่ต้องบอกว่าชกสม่ำเสมอนะคราวที่แล้วนี่ก็เพิ่งจะถอนไปคราวที่แล้วนะครับนะมานัดที่ผ่านมานี่เองนะ อาวุธหลักนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือออกได้ดีเลยหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกขาดลมเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็มีอาวุธนำครับแต่ตอนนำลำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไว้ทั้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้เหลือคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกมากๆเลยนะเป็นมวยที่ขวางหน้าเก่งแต่ก็มีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของศักดิ์เล็กโกโก้แลนด์เชียงรายก็เป็นแชมป์118 ปอนด์ของจิตเมืองนนท์นะวันนี้ชก 122ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นแชมป์118ชกน้ำหนักเกินได้นะครับอย่าชกต่ำกว่า118ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก40ครั้งเช่นกันนะกระดูกมวยนี่พอกันแหละเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของผู้ชกในเวทีเมืองกรุง2ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนเชื่อว่านัดนี้จะชนะน็อกทางด้านของลูกขวัญก็คงยากนะครับเพราะว่า ไม่เคยน็อกใครมาก่อนนั่นเองนะครับ <coughs> มวยคู่นี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีในช่วงต้นๆนะช่วงต้นๆในคงคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะแต่ว่าต่อสู้กันไประยะยาวนี้ผมก็ยังดูว่าทางด้านของลูกขวัญครับนะซึ่งรูปร่างนี่จะได้เปรียบแล้วก็ฝีมือมวยวงนอกทั้งนอกทั้งในแหละอาวุธมวยนี่หนักแรงกว่านะครับนะเพราะว่าชกเวทใจกว่ามาตลอดแม้ว่าต่อให้1 ปอนด์แต่ว่าไปเพิ่มน้ำหนักให้ทางด้านของศักดิ์เล็ก122ก็ดูว่าทางด้านของศักดิ์เล็กจะไม่ได้เปรียบอีกทางศักดิ์เล็กนี่ก็เพิ่งจะถอนไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับนะอ้างว่าไม่ใช่อ้างแจ้งว่า ป่วยแจ้งว่าป่วยนะครับนะแพทย์ก็เลยไม่อนุญาตขึ้นชกแต่ว่ามาชกสัปดาห์นี้ผมดูว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมน่าจะสะดุดนะครับแตกต่างจากทางด้านของลูกขวัญที่คราวที่แล้วชนะมาสวยงามที่เวทีแห่งนี้แล้วก็ ซ้อมต่อเนื่องนะครับนะแล้วก็ได้ชกเป็นคู่เอกอีกครั้งหนึ่งนะครับนะคู่นี้ก็พิจารณาแล้วให้ทางด้านของลูกขวัญสจว8เรียครับมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้ 55% น่าจะเห็นว่าทางด้านของลูกขวัญเพิ่งจะกลับมาชกเป็นไฟท์ที่2ของ หลังจากที่โควิดกลับมานะครับในปี 65 นี่เพิ่งชกเป็นไฟท์ที่2ปลายๆก็อาจจะมียุบมีย่นพลิกแพ้ได้แต่ว่าต้นๆยังไงก็มีราคาถึง 451 ให้ออกตัวอย่างแน่นอนนะครับนะก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการ ช่อง 36 วันอาทิตย์นะครับนะที่เวทีมวยตะกอก็มวยจะชกกันในเวลาประมาณเที่ยง 15 นาทีนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ